เอ๊ะเอ๊ะ โอเคผมสวัสดีผู้ชมครับอยู่เกม Just Cause Mobile ไง part ที่ 5นะครับผม ไม่ได้เล่นงานเลยไม่ได้เล่นงานเลยโอ้โห ไม่ได้เล่นงานเลยฮะ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เจอใครเลย <laughs> ว้า part นี้ไม่มีอะไรมากนะก็เราจะทำ quest หลักต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นการผ่านด่านได้สู้แต่ละบอสแต่ละปอแต่ละปออะไรวะ ไปเลย มีการอัปเดตใหม่นะฮะ ใช่ มีการอัปเดตใหม่ด้วยนะ อัปเดตการปรับปรุงเฉยๆแม่งไม่มีอะไรเพิ่มมาใหม่เลย เสียงก็ยังเบาเหมือนเดิมไหม จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เจอคนนะฮะ เจอกับไอ้พวกศัตรูอะไรพวกนี้ เอ้ยเดี๋ยวกราฟิกมันคุณภาพอ่อนขนาดนี้วะ โอ้ยก็ยังปรับแบบนี้สิไฮ ระดับมือถือมันก็นี่จัดหนักเลย ยกเว้นคอม <laughs> คอมไม่สู้ฮะ ไปละ ตอนนี้ผมมีอันนี้แล้วนะบาซูก้าRPG แล้วนะฮะสปิว นี่ไปสุ่มกล่องได้ครับผมนะกล่องประจำวัน งัดหนึ่งรีกระสุน นี่ไง ดูเหมือนจะแรงแต่ว่า แรงนะฮะ เอ้า ตายแล้วเดี๋ยว รอพลังงานรีก่อน เดี๋ยวโดดข้ามเดี๋ยวโดดข้าม ปึ๊บปึ๊บรอได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องพ่น ตีกหัวตีก ไปแม่งข้ามพาลุเนี่ยมา ไปข้างหน้าง่วงใช่ไหม อะไรไอ้พวกนี้ใคร แล้วมันจะทำไม ทำลายอะไรหรอ ทำลายอะไรหรอทำไมมันเยอะจังเลย ทำลายคนเหรอเนี่ยไอ้พวกนี้ใครวะเนี่ย เอ้ยโอ้โห ยิงแม่งเดี๋ยว เตรียมเพื่อน มาเลยจัดมาเลย มีโล่พร้อมจัดมาดิฮะ เลเวล18อะเลเวลไม่สำคัญเว้ยอยู่ที่หัวกระสุนปืนอะแม่งสไงงี้วะฮะสไงหรอไซไงหรอสไงหรอ ปืนกลมียังวะปืนกลผมมียังวะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงฮะ ปืนกลไม่มีมีจะรู้สึกว่าจะเป็นลูกซองโคตรไม่แรงเลยลูกซองระเบิด มีปืนคู่อ๋อปืนกลไม่มีแฮะ ปืนกลผมเคยมีแล้วผมมาขายทิ้งเฉยเลยงงไม่รู้ไงไม่ ดูมันยิงผมอะดูมันยิงฮะ ยิงแบบไม่เกรงใจเลยเอาสโล่พังเลยฮะ แป๊บนึงกำลังรีโล่ เอ้ยไม่ใช่รีโล่รีกระสุน ไม่สนใจไม่เห็นเขาโดนยิงอะฮะฮะเนี่ยไม่รู้เรื่องใช่ไหมพวกเนี้ยฮะ อะไร ไอ้นี่มันหมอบทำไมมันเป็นยักษ์ใหญ่มันหมอบไหมวะ โอ้อ่อนเลยอะอ่อนมากอ่อนมาก มาดิมาดิมาดิยิงก็ยิงเลยยิงสู้เลยมา มา มา ยิงดิ ใช่โอ้ยอิงนี่ตบกูไหมฮะตบไหมครับ19 20 21ขออีกคนครับผมวันนี้หมอบไหมไม่ต้องหมอบเอ๊ะเดี๋ยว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 ก่อนอยู่ดีหมอบหมั่นไส้ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไปละไม่อยู่ละ ไปแล้ว เหาะไปแล้วอุ้ยหัวติด ปื๊บไปแล้วบินแล้วโอ้โห เจ๊เขายิงกันอยู่อะไรอะ อะไรครับ อ่ะเปิดประตูเหรอ อ๋อกำลังดึงเชือกครับผมเชือกล่องหนนะฮะ อะไรเหรอเอ้า เพื่ออะไรไม่ให้เข้าไปเฉยเลย รักดีครับแบบนี้เขาต้องรัก รักไปเลย นี่ ข้ามกำแพงเอาชิบหายแล้วสูงเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าล่วงงั้นไง เอื้อ <laughs> ล่วงเฉย เอาว่าไง โอ้โหแกงอยู่แกงอยู่คอมบิงว่าได้ดีโอ้สู้ดู เอาโห mission complete เขาแค่นี้นะ what the ไปทำ quest ใหม่ดีกว่า อะไรอะ mission level up เฉยเลยโอเค ขอบคุณสำหรับ level up ครับ โอ้ยโอ้ยขึ้นเขาอีกอะ ดูนี่ก่อนดีกว่า มัน SP อะไรก็ไม่รู้เพิ่มอะไรไม่รู้ ห่อไปเลยเอ้ยเอ้ยเลยเลยเอ้ยเอ้ย ว่าไงพี่ เหมือนมันจะชกกู อันนี้ quest หลัก quest รองวะนี่มันเหมือน quest รอง quest รองจริงด้วยแฮะ quest หลักมีแค่นี้หรอโอ้อะไรวะเนี่ย ไปทำ quest รองครับผม เป็นแนวทางนะฮะ เพราะว่า นี่ไม่เจอใครเลยอะในเซิร์ฟอะ <laughs> มีใครเล่นมาถึงตรงนี้บ้างเนี่ยถามจริงเหอะ กูจะ ending ได้ไหมเนี่ยเกมเนี้ยนะ เรามาเพื่อทำให้จบเกม รู้ไหมรู้ไหมพวกนี้ต้องฆ่าอะไรครับ ฆ่าอะไรฆ่า24คนเลยเหรอ โอ้ยหมาก็ต้องยิงใช่ไหมอ่ะเออยิงให้หมดที่มันยิงจังเลยไงเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันหืบขึ้นวะ เฮ้ยอย่างงี้มันเอ้ยจะกิ้วเหรอ เอามาดิมาดิมาดิมาสู้โอ้โหงี้ก็ ไง ทำลายใช่ทำลาย ลายก็เอาปืนสอย โอ้ยมันถึงถามมันเจออันนี้ยังวะหนาจังวะ เฮ้ยอาคารมีเลเวลป่ะไงฮะ อาคารแม่งมีเลเวลนี่คือแบบ peak มากเลยครับ ชิบหายกระสุนหมดใจเย็น ใจเย็นใจเย็นไม่ใจเย็นอย่าเพิ่งวิ่ง เอายิงอะไรวะเอา อันนี้ก็หมอบเฉยพี่ยักษ์ยังหมอบเฉยเลยฮะ พี่ยักษ์กลัว <laughs> พี่ยักษ์ โอ้ย อุ้ยมีสไนเหรอ เฮ้มีสไนเหรอ เออ ไหนสไนเหรอเนี่ยฮะ นี่สไนเหรอ โอ้ยกล้ายิงจ่อหน้าเลยไงฮะ อุ้ย เอ๊ะ เย่ ขออีกคนขออีกคนขออีกคนอันนี้จัดให้เลยพิเศษ ไปละ โคตรกึ่งเก้งอ่ะ โคตรตื่นเลย กึ่งเก้งเลย บินหอมาแล้วมาแล้ววืบ ไปเหรอ อะไรเอ่ย ดึงเชือกใช่ไหมโอเค เอาไม่งี้ จ้องมองหวาดระแวง แบบเอ้ยมีใครไหมมีใครตามมาไหมโอ้ไม่มีเอ้า ต้องเลือกอ่ะเลือกอันบนข้างล่างก็ได้ครับผมได้หมดให้สดชื่น สดชื่นนะฮะ ลูกศรไปนู่นแผนที่ไปอีกทีหนึ่ง เราก็ต้องลัดครับผม ลัดไปแล้วชิบหายละ ล่วง <laughs> หายไปครึ่งนึงเลยเลือด เฮ้ยอะไรวะโอ้ อยู่ดีแม่งก็ล่วง ใกล้จะถึงแล้วไปเร็ว รถใครวะเนี่ย มาจอดนี่เฉย เอาเฮ้ยเลย มาส่งข่าวให้ไงโทรหากันก็ได้บอกอะโทรหากันเถอะขอเถอะ ปึ๊บปึ๊บมาแล้วครับอะไรเหรอ เฮ้ยซ้ายขวาหน้าหลังไม่มี โอเค เอาว่าไง เฮ้ยมาค้นขยะเหรอให้กูมาค้นขยะเฉยเลย อ่ะดึงเชือกไปมึงฮะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมพื้นเป็นอย่างเงี้ย ทำไมพื้นเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย ว่าเฮ้ย หนักแล้วอาการหนักแล้วไง <laughs> เฮ้ยยังไม่ได้ปลูกหญ้าเหรอสงสัยลืมปลูกหญ้าฮะ โอ้พื้นที่ก็มีครึ่งลงครึ่งลงโอ้ยจะร่วงเลย ว่าไง ไอ้พวกนี้ใครยิงทิ้งแม่งนะโอ้ให้อะไรให้ทำลายเหรอใช้บาซูก้าดีกว่ามันจะได้สมเหตุสมผลหน่อย ป้าง หนึ่งนัด ไม่ต้องยิงผมไม่ต้องยิงผมจะยิงทำลายไงอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งไปแล้วไปแล้วไปอุ้ยโดนยิง ไปไหนวะเนี่ย เขาคุยกันอยู่ฮะคุยกันกำลังแชทกันอยู่ แชทสคริปหรือว่าภารกิจ mission accomplete ครับผม ไปรับ quest ต่อ ตามลูกศรเลย แหมงแหมงไม่ใช่ละเออจะ โอ้ยสูง เฮ้ยจะ วิ่งยาวไป วิ่งยาวไป เอาว่าไง กระซิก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  กระซิก โอ้โหอะไรวะเนี่ยเจ็ดอันอะไรคือเจ็ด ทำอะไรเหรอ เฮ้ยว่าไงโอ้ยไปเขตต้องห้ามด้วยเขตต้องห้ามด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขตต้องห้ามชิบหายแล้วกลางโลกกลางโลกเขตต้องห้ามต้องห้ามทำร้ายผมไม่สนใจฮะ พวกนี้ หกหกแล้วหกแล้วหกแล้ว หกแล้วหกแล้วเจ็ดครับผมโอ้ยทำอะไร เดี๋ยวฆ่าพวกนี้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนี้มัน quest รอง quest หลักวะไงทำไมมันโหดจังวะเดี๋ยว ฮะ พวกนี้ยิงเหรอ ยิงกล้ายิงเหรอฮะ ฮะกล้าดียังไง23คนนะฮะ ชิบหายแล้ว23คนเลยนะเนี่ย รอมันเกิดก่อน ใช่ป่ะ ทำไมไม่เกิดอะ มาเกิดฝั่งนี้หมดเลยอะไรกัน โอ้พี่ใหญ่ พี่ใหญ่พี่ใหญ่แม่งล้มครับ สุดยอด อันนี้ก็ล้มอีก นี่ถามจริงพวกเองเป็นทหารจริงวะเนี่ยฮะ ทหารปลอมมั้งเปล่าเนี่ย โอ้โหนี่เอาเรื่องวะเอาเรื่องวะ เฮ้ย12คนอยู่ฮะ ไปเดินไปย่องไปเดินไป เอ้ยหวัดดีเอ้าแม่งล้มเฉย <laughs> กิกโล่กิกโล่มีโล่เหมือนกันเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกซองยิงแล้วผมกิกกันว่ะมันยิงผมกิกกันว่ะเฮ้ยหน้าหลังเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำเว้ย แม่งล้อมหน้าล้อมหลังเฉย7 8 8 9 18 19โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรเงี้ยหัวจังวะ เจ๊งดิ อย่างนี้ก็สไงยิงเว้ย ดีไม่โหดถ้ามันโหดที่ผมเดี้ยงเลยเนี่ย ไอ้ที่มันสไงยิงผมอะ ยิงแป๊บฮะฮะอะไรอะไรไงเอาไปละไปละไม่อยู่ขอผมไปแล้วผมไปแล้วผมไม่ยุ่งครับไม่ยุ่งครับไปแล้ว แมวแมวปึ๊บ อุ้ย เกือบไป โอ้โหแค่นี้อะ โอเคไปทำ quest ไปรับ quest ก่อนรับ quest แบบทีๆนะฮะ รับ quest แบบทีเอ้า กีดมันกีด คือมาแล้วครับผม ว่าไง ชิงช่างเฉยๆกับโอ้ซีกะโอ้โดโดโด พูดภาษาอังกฤษเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลมโอ้โหลมไปแล้ว เหาะแล้ว เอามีอยู่แค่นี้ว่ะเอา อะไรเฮ้ยมาค้นของค้นของ อย่า เฮ้ยมันเห็นผมมันเห็นผมเอ้ยยิงทะลุไอ้วายเขียกล้องห้าหมอไปแล้ว ปาระเบิดมาให้คือแบบหัวร้อนนะ เยอะเย้ยเยอะเย้ยแบบนี้เขาเรียกว่าเยอะเย้ย ไม่จบบอกใช้ผมก่อยังไง แหม มีมือมีกีมาทำเองบ้างดิ ใช้กูจังเลย ฮะอะไร มองซ้ายมองขวามีอะไรไหม ไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็ไป ไงเอ่ย ปึ๊บแมง ช้าอะไรวะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยสวัสดีครับ <laughs> มาอยู่กลางดงเขาเลยอะไรเงี้ยฮะ เก็บให้หมดใช่ไหมได้เลย ยิงก่อนยิงก่อนยิงไม่ทันตั้งตัวกำลังเดินชิวๆอยู่ไม่ต้องสนใจ22คนเหรอ เอ้ยนี่มาแล้วนี่มาแล้วไม่มา เอ้ยยิงดิยิงดิมาดิ สู้ดิสู้ดิ สู้ดิ จะไปไหน สองคนนี่เกิดมาก็โดนเกิดมาก็โดน ล้มมีล้ม12แล้ว12แล้วอุ้ยอุ้ย13แล้ว13แล้ว14 15ยัง โอ้ อันนี้ก็ล้มแล้วคุกเข่าไหม17 18ดีกระสุนก่อนเอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด19 19 20 21 22ไป ไม่ยุ่งครับไปแล้ว ไปแล้วว้าว แล้วมาหยิบของอะไรอ่ะดึงเชือกอะไรอ่ะ ขโมย ใส่ไอ้ล้อยางรถเหรอฮะ ไปไหมอ่ะไปทำไม ไม่เข้าใจจริงๆเลย ฮะ เฟยชูปุ๊บปุ๊บป้า มาแล้วครับอุ้ยโอ้โหแม่งอย่างสูง แค่กระโดดที โอ้เยี่ยมมาก เอารางวัลไปโอ้ว้าวโอ้โอ้ว้ายอะ เอามีอีกเหรออ่ะไงว่ามา ถ้าได้กี่เอซิดีกี่ เอสโอเคได้เลยเพื่อเงินทำได้หมดผมเป็นทหารรับจ้าง ไม่เอ้ย มึงอีกแล้วเหรอ เหมือนมันคนเดียวกันวะเฮ้ยเดี๋ยวผมไม่ได้สังเกตวะ เอาละให้ผมไปไงวะเนี่ย อะไรเหรอ จุดใหม่เหรอ สวัสดีครับ โอ้โหแม่งกลางดงศัตรูอีกแล้ว กูจะเป็นคนแรกที่ทำเกมนี้เป็น ending แม่งเอ้ย <laughs> อยากเจอคนในเซิร์ฟอ่ะแม่งไม่เจอใครเลย คือมันมีอยู่นะครับมันมีคนเล่นอยู่แต่ว่าส่วนมากมันก็คือเล่นเสร็จก็แม่งไม่เล่นต่อแล้วมั้ง แต่ว่าผมมาถึงตรงนี้ไง คือส่วนมากจะเจอไงแบบจุดเกิดแบบ เล่นเกมครั้งแรกอะไรเงี้ยเล่นเกมไม่ครั้งแรกอะจุดเกิดอะฮะ เหมือนหมาวิ่งไล่ตามกูยังไงไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทำไรอ๋อกูไอ้งี้ กดไอ้ ปึ๊บปั๊ม ไม่พัง ไม่พัง งักสองงักเลยมันหืบมันหืบ ทำลาย10ไปหรอ เฮ้ยบาซุกไอ้ RPG ผมยิงขานี้ไม่พังแสดงว่าปืนกลก็ยิง ไม่ค่อยพังอะดิ ไอ้พวกนี้มันเยอะว่ะผมกลางโลด โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออบาซูก้ามันก็แรงอะมันมีทีละงักอะมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ปืนกลนี่แหละ ปืนกลอะดีสุดนะฮะ หนำซ้ำมีโล่ด้วยอย่างน้อยก็ปลอดภัยนิดนึงนะฮะ ยิงทะลุมาอ่ะ กระโดดนั่งเอา เข้าไปเอาเข้าไปเอาเลือดเหลือครึ่งนึงอะ เอาชิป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  ไอ้นี้ก็ยิงจังไอ้ซะไงอ่ะ เอากระสุนหมดเจงเจงโอ้ย ยายหมา เฮ้ยนี่ใครมาฟาดกูฮะ โอ้ยสไงอีกละสไงอีกละสไงอีกละอะไรมายุ่งอะไรอ่ะ ทำลายสองอันนี่แหละแม่ง มันก็เกิดใหม่เกิดใหม่ฮะโอ้ยระเบิด เจ๊ก็โอ้ยโอ้ยกระสุนหมดเว้ยใจเย็น แปด แปดแล้วแปดแล้วแปดแล้ว เก้าโอเค จะผ่านแล้วครับจะผ่านแล้ว10ครับผมโอเคไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว ยังให้ทำลายงี้เหรอ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายอุ้ยไม่ ช่วยด้วยมีใครอยู่ไหม แม่จำเป็นต้องเกิดใหม่แล้วผมโอ้โห แม่งโคตรไกลเลยเดี๋ยวนะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราวาร์ปได้ไหม นี่เราอยู่ไหน คือเราต้องไปทำ quest ต่อจากเดิมใช่ปะ ถ้าตายนี่เราทำ quest ต่อจากเดิมบอกว่าจำไม่ได้ผมลืมละ ก็แม่งไม่ได้ตายทีงั้นอะ บินสูงเกินอะดิ บิวเหาะดีกว่า เหาะไปแล้วเย้ เจียงฮะเจียง เส้นทางครั้งนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ แป๊บเดียวก็ถึงเชื่อผม เอา กูอยู่ที่ไหนอ่ะ อุ้ย ห่อไปมึงห่อแป๊บโอ้ย โอ้ย ไม่พลังงานหมด ไม่นะ เอ้ สปิวยิงพื้นไหมวะเนี่ย ปึ๊บไป ลอยต่อไปมาแล้วเว้ยมาละมาละเอ้ยไม่ยุ่งไม่ยุ่ง มาแล้วมาแล้ว ใกล้ถึงละ ลากไปลากไปสปัม มาละมาละนี่ quest อ๋อทำต่อเลยฮะทำต่อจากเดิมครับผมแล้วก็เอาง่ายๆเวลาตายอ่ะถ้าเกิดมีคนในเซิร์ฟมาช่วยชุบเราก็ เราก็จะไปอยู่ใกล้เขาอะผมเคยอยู่ผมเคยตายแล้วก็มีคนมาชุบให้อะฮะ นานละนานละ แล้วเราไปอยู่ใกล้เขาฮะ ไม่อยู่ทำไมอ่ะแต่ถ้าเราจะเลือกที่จะเกิดเองอ่ะก็ มันจะกลับมาที่จุดเกิดแบบจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของแมปนี้เลยฮะก็คือนู่นอะห่างครับนู่นแม่งไกลที่ไหน โอ้ย ทำลายเสียงมันสร้างเร็วจังวะฮะ มันสร้างเร็วเลยป่านนี้ โอ้ย สักเม็ดนี้ไป เฮ้ยเดี๋ยว ยิงผมไหมอย่ายิง โอ้เจ้าระเบิดใส่หัวเลย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้สไงมันเลงผมไอ้เนี้ยไอ้นี่สไงอะสไงอะฮะอะไรอะอะไรยังไงฮะ เออ เฮ้ยอย่ายิงผมผมจะทำลายกึกทำลายงี้ เฮ้ยยิงอะไรอ่ะ ผมมีเรื่องนะแต่ผมไม่ใช้ <laughs> เอาไปใช้เผื่อแบบเจอบอสที่แบบ ไม่ผ่านเนี้ยไม่รู้อะถ้ามันมีอะเฮ้ยสไงอะไรยังไง โอ้ยจะตายก็จะตายแล้วขี้เกียจแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วมาไปแล้ว โอ้รีเลือกก่อนโอ้ยอุ้ยอุ้ยสไงมันตามยิงว่ะเดี๋ยวขึ้นมาบุกอยู่ข้างบนนี่ฮะ อ่ะพักก่อนพักร้อนก่อน โอเค ไม่ใช่แม่งลอยขึ้นมาเดี๋ยวโคสับทิ้งไงมึง นี่อะไรโอเครับของฮะ มันก็งงหายไปหมดว่าหายไปหมดว่าเนี่ย ดูอย่างอื่นฮะอันนี้ผมโอ้โหยังไม่ได้อัพเลยอะเลือก Defender ดูกระเป๋าแป๊บนึงฮะ บาซูก้าถ้าเราอัพเดี๋ยวอัพเร่งๆไหม เฮ้ยไม่เราอัพปืนก่อนจะได้ modify ปืน จะได้เพิ่มดาว นะฮะเอาปืนอะไรใส่อะปืนลูกซองแม่งกากที่หมายเอาไปเลย ให้อะปืนลูกซองอะฮะ ปืนอะไรอะ โอเค อัพแล้วว้าว แล้วก็เอาปืนนี้นี่ modify โมดี นี่ใส่ 15,000 ปึ๊บ โอ้ว้าวได้3ดาวใช่ป่ะปืนติดโล่เรา3ดาวนะฮะ แล้วก็ แล้ว อัปเกรด เอาปืนระเบิดไป เลเวล4โอเคแค่นี้พอ มึงไม่มีแล้วอ่ะไม่มีอะไรให้อัพอ่ะ อันนี้รีไซเคิลให้หมดเลยใช่ปะ ไอเสื้อรี อ๋อไม่ มีอันเดียวนี่หว่า โอเค กล่องครับเปิดกล่อง มีอันเดียว โอเค โอ้เย่โอ้วาย นี่ โอ้ปืนผมหัวขึ้นแล้วไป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 แล้วปืนผม3 ดาวแล้ว มาแล้ว เอา เวลยังไม่เต็มยิงก่อนเฮ้ยแรงขึ้นอยู่แรงอยู่ จาก300กว่า390ครับเพิ่มมาเป็น400ครับ damage ครับผมถือว่าแรงนะ แปลกๆก็มันห่างไปอันเดียว ไปไปไปกลับแล้ว ไม่ ไม่ มาแล้วครับ ห่อมาแล้ว เข้ามากลางดงศัตรูอีกอะอะไรวะเนี่ย ทำอะไรอะทำลายอะไรอะ เฮ้ยเข้ามา ทำลายอะไรอะ ทำลายอะไรวะ นี่เหรอเสานี่เหรอ เออเสาอะไรอะมันคือเสาอะไรวะ เฮ้ยอย่ามายุ่งดิทำ quest อยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหดูมันยิงอือหือนี่กูเป็นคนเหล็กใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโหดจัง ใจเย็นดิวะ ใจเย็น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  ใจเย็นโอ้ยมีการกระโดดกลิ้งไปด้วยเมื่อกี้เห็นอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูยิงอย่างเงี้ย หัวก็เจอโหดเจอสายโหด ไปแล้วมาอยู่โอ้โหกล้องฆ่ามันด้วยได้สิ ใจเย็น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอรีกระสุนขอรีกระสุนก่อนรีกระสุนก่อน รีเลือดด้วยไหมมันตามมากระทืบกูไปไง โอ้ยออกมาด้วยออกมากระทืบด้วย ใจเย็นใจเย็นมาทีละคนอย่าลุมดิเธอ แหมอะไรก็ลุมลุม ลุมอะไรนักหนา เฮ้ยไม่ยิงว่าปืนไม่ยิง ปืนแม่งค้าง โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วโว้ยว้ายจะตายแล้วจะตายแล้วตายแล้วจะตายแล้ว ตามมากามากามาอยู่ฮะกามาอยู่ กามาไหม อะไรอะ โอ้ยสกายแล้วฮะรีเลือดก่อน เออ <coughs> ไปกลับไปยิงมันอะ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เลือกมาแล้วใครเนี่ยเอ้ยลุงถอยไป หลบอยู่ข้างนี่ทำไมอ่ะออกมา ยิงไม่โดนอ่ะเข้าใจไหมอ่ะนะ ยิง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 สี่ อย่างนี้มีโล่อย่างนี้มีโล่ นี่มันห้าวนี่มันห้าว มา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  ตีติดโล่ดี ดูตีเอาตีอะไรวะเอา อะไรวะ6 7ครับผม8 9 10 11 12อีก4คนมา เอา4คนมา เนี่ยไอ้ขวามือมันหลบไหมอะฮะหลบไหมอะฮะ10แล้ว10แล้ว11 12ใช่ไหมยังอีกหนึ่งคนใครก็ได้มา จัดมาเลยไปแล้ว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 ไม่อยู่แล้วครับไปแล้วครับไม่อยู่แล้ว รีกระสุนก่อน ปึ๊บปึ๊บ ดีงั้นเลือดเราเยอะฮะ โอเคว่าไง โอ้โห mission กับ complete เวล21ก็เร็วจัง quest ยังโอ้โหยังไม่ปลดล็อก โอ้โห โอเคผมยังไงก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ อะไรอะ ได้ปืนอะไรใหม่ อ๋อไม่ใช่เราอัพ3ดาวฮะ อันนี้3 7 3 8 8โอ้ผมคือเริ่มผมใช้ปืนนี้แล้วฮะเกิดอัพ2อันนี้510โอ้จริงนะมันแรงนะเนี่ย reload 3 4อย่างผมเป็นปืนกากอะ ใช่ป่ะผมเป็นอันนี้ไง H 155 H H H 1800นี่1099ว้าว แต่เรายังไม่เจอไงโอ้โห2,500 3,000เลยเหรออุ้ย แหลมว่ะ แหลมจริงๆ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยปืนเราไปอย่างนี้ไงปืนเราไม่ใช่อย่างนี้ไง อ๋อปืนเราเป็นระดับที่XF อ่ะฮะเป็น 1,900โอ้ ไอสองปืนนี่เรายังไม่ได้ยังไม่เคยได้ บาซูก้าเราได้มาแล้วลูกซองนี่ ใครเล่นเกมนี้ไม่ต้องใช้ฮะลูกซองอ่ะแม่ง มันเพิ่มเกาะเราก็จริงแต่ว่ามันมี6นัดอ่ะ แล้วมันยิงแล้วมัน reload ช้าด้วย ปืนกลมือนี่ผมเคยได้แล้วปืนกล machine gun เนี่ยเคยได้แล้วแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันคือ machine gun ก็เลยขายทิ้งเฉยเลยรอสุ่มได้ใหม่อีกทีแล้วกันจะลองใช้ดู มันก็แรงเข้าไหมก็398ก็พอแรงนะแต่กระสุนมีเยอะ กระสุนมี200นัด ก็น่าจะสะใจอยู่นะ แม่ machine gun คือปืนผมอันนี้ก็เป็น machine gun เหมือนกันอ่ะ แต่มันดูมันเหมือนมันแต่มันมีโล่ไง ไม่รู้อะเนาะแต่ว่ายังไงก็ท่านผู้ชมฮะ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงที่ผมเจอใหม่ part หน้าผมนะขอไม่ได้ชมผมไปผมบ๊ายบายครับ ไปแล้วครับไปละ ไปแล้วครับ